นี้ดีกว่าการแสดงแรกอะไรคะ
ครับ
ค่ะ การแสดงต่อไปเป็นการแสดงพิเศษมากๆเลยเพราะว่า
ครับ
3 คนนี้นะคะ จะมาโชว์นะคะในแบบวัฒนธรรมของภาคอีสาน ใช่ไหมคะ
Yes sir.
เขาจะโชว์ร่วมกับครูโหวตด้วยค่ะ
ค่ะ
นั่นขอเชิญครูโหวตค่ะ ครู
ครูคะครูโหวตคะก่อนขึ้นเวทีครูแอบไปเติมมาใช่ไหมคะ
อุ้ย
มา
เชิญชมการแสดงได้เลยค่ะ ยังค่ะ ดูคนนำเต้นด้วยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะลำต่อค่ะ โอเคค่ะ อุ้ยเธอ เร็ว
ฮะ
ยอดเงินไหลเข้าเยอะเลยอะ
อุ้ยเหรอ ยอดเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่บอกคุณผู้ชมเลย
อุ้ย แต่ฉันว่ายังไม่พอเราต้องโชว์อีก
ใช่
โชว์ต่อไปพิเศษมากเลยนะรู้เปล่าอุ้ยครูโหวตคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเสร็จเมื่อละค่ะ
เมื่อนาทีมาโหวตแล้วครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วครับ
ค่ะเชิญครูไปเติมของต่อนะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้สนุกมากๆเลยครับโอ้
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สวยงามมากครับลำของไทยสวยงามมากเลยครับ
สวยงามมาก แค่นี้ยังไม่พอเราต้องการเงินอีกนะ
ยังไม่พอ โอเคโอเค
อยากรู้ว่าหาแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย